สวัสดีจ้าพี่น้อง หลังจากเฮาแห่ผะเหวดแล้วเนาะ บัดนี้สิพามาแห่กัณหลอนเด้อบาดนี้ กัณหลอนของเฮาก็สิเป็นกัณหลอนของละหมู่บ้านเนาะ แห่ต้นเงินนี่ล่ะ แต่บ้านของเฮานี่เอิ้นว่ากัณหลอน ต้นเงินกัณหลอนนี่ แห่มาสมทบกันทำบุญนำกัน ย่างอ้อมโบสถ์สะก่อนจักสามรอบพู้นละ อธิษฐานกัน ฟ้อนกัน ม่วนซื่นโฮแซวกันนั่นล่ะ บุญเดือน 4 มีปีละเทื่อเนาะพี่น้อง ทางภาคอีสานเฮานี่มีบุญหลายคัก ฮีต 12 คอง 14 มีหมอลำนำเด้อ มื้อแลงนี่มาเบิ่งหมอลำนำกันเด้อ นี่โบสถ์เพิ่นเป็นแบบนี้นี่ล่ะพี่น้อง มีควายงามพร้อมเด้ ควายงามควายเผือกของเพิ่นน่ะ เป็นจั่งใดบาดนี้ งามคักเด้อพุ้นน่ะ มา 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 มาแห่กัณหลอนนำกัน ม่วนกุ๊บเด้อพี่น้อง อาบาบาบนะนี่ ขอบคุณนะคะที่ติดตามค่ะ